ได้มีคอมเมนต์ตอบกลับนะคะ ซึ่งเป็น FC แฟนคลับ FC ตอบกลับกันเองนะคะ บอกว่าหลังจากที่เมื่อวานนะคะ ได้มีคอมเมนต์ออกมาประมาณว่า จักพ่อแม่เพิ่นสิมาเอาลูกกลับไปมื้อใด พ่อแม่แท้ๆ สิมาเอาลูกเพิ่นกลับไปมื้อใดนะคะ ล่าสุดค่ะได้ออกมา มี FC ท่านหนึ่งค่ะได้ออกมาตอบกลับคอมเมนต์นี้เลยค่ะ บอกว่า คนที่คิดว่าพ่อแม่แท้ๆ ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรสิมารับน้องกลับไป ผู้ใดคิดแบบนี้แสดงว่าคนนั้นรู้ไม่จริง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ ได้มีเฟรมถ่ายรูปคู่ ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน นั่นก็คือบอสนกและกับพ่อแม่ของอีหล่าเองนะคะ น้องอ๊ะอายเอง ซึ่งเพิ่นเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาเอาลูกเพิ่นกลับเลย เพิ่นเห็นลูกเพิ่นเจริญก้าวหน้า เพิ่นยิ่งดีใจ แล้วเพิ่นก็เข้าใจกันดีระหว่างครอบครัวของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรกับพ่อจ๋า เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ได้เว้ากันแล้ว เข้าใจกันแล้วค่ะ มีตั้งแต่คนที่อิจฉาเท่านั้น ที่เข้าไปคอมเมนต์โน่นนี่นั่น เรื่องนั่นเรื่องนี้ พอเห็นน้องสู้กับอุปสรรคต่างๆ มาได้ เห็นน้องกำลังไปได้ดี เห็นกำลังมีความเจริญรุ่งเรือง มีคนที่บ่หวังดี เข้ามาคอมเมนต์โน่นนี่นั่น ขอบอกค่ะว่าสิ่งที่ท่านคอมเมนต์คือบ่เป็นความจริง ล่าสุดค่ะ พ่อแม่ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร กับบอสนกพงศกร เพิ่นเข้าใจกันดีนะคะ เพิ่นเว้ากันเข้าใจกัน เพิ่นบ่เคยคิดว่าเพิ่นสิเอาลูกเพิ่นกลับไป เห็นลูกได้ดี เห็นลูกมีคนฮักอยู่กับพ่อจ๋า ด้วยพ่อจ๋าเมตตา ด้วยที่ว่ามีแฟนคลับ FC ซัพพอร์ตดูแล เพิ่นยิ่งภูมิใจ เพิ่นบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาเอาลูกเพิ่นกลับค่ะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นั่นก็คือคนรู้บ่จริงว่าซั่นค่ะ ค่ะ ได้มี FC คนที่เพิ่นรู้จริงนั่นแหละค่ะ สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ เพิ่นได้ตอบกลับกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง ว่าที่เจ้าเว้านั่นมันบ่แม่นเรื่องจริง บ่แม่นความจริงจักเม็ดที่ว่าพ่อแม่ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรสิมาเอาอีหล่ากลับไปค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ คนเฮานะคะ การคอมเมนต์นี่สำคัญมาก การคอมเมนต์สำคัญมาก การที่คนนะคะสิผ่านเรื่องราวที่ลำบากยากแสนเข็ญมาในชีวิต แล้วพอมาถึงช่วงจังหวะที่ฟ้าเปิดโอกาสให้ ทุกคนย่อมพยายามที่สิทำผลงานออกมาให้ดี แล้วยิ่งเด็กน้อยตัวน้อยๆอย่างอ๊ะอาย สกุณาพร ที่พี่น้องไปเบิ่งเลย เบิ่งจากหน้าแสดงสดแต่ละงานแต่ละไลฟ์ เบิ่งความตั้งใจของน้อง เบิ่งความที่น้องมีความมุ่งมั่นในการที่สิทำงาน อ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กที่มีความคิดความอ่าน เป็นเด็กน้อยที่กตัญญู บ่คิดว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดกับพ่อผู้ให้ชีวิต น้องอ๊ะอายเพิ่นเป็นคนที่คิดเป็นน่ะพี่น้อง เป็นเด็กที่คิดได้คิดเป็น ผู้ใหญ่บางคนอายเลยค่ะ สำหรับความคิดน้องอ๊ะอาย เป็นเด็กน้อย แต่ว่าเพิ่น อีกมุมหนึ่งของอ๊ะอายเป็นผู้ใหญ่มากเลยพี่น้อง เป็นเด็กเฉพาะร่างกายแล้วก็บุคลิก แต่ความคิดปัญญาแล้วของอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่จนว่าผู้ใหญ่บางคนคิดบ่ได้พุ้นล่ะค่ะ ในคำเว้าคำจาของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ถือได้ว่าเด็กผู้นี้เกิดมาพร้อมบุญญาวาสนาอีหลีค่ะ เพิ่นเป็นคนมีบุญอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ผู้ใดสงสัยในจุดที่ว่าพ่อแม่ของอ๊ะอาย สกุณาพรสิมาเอาลูกกลับ ตรงนี้ขอบอกนะคะว่าไม่มีวันนั้น อยู่กับพ่อจ๋าเพิ่นยิ่งภาคภูมิใจ เพิ่นยิ่งดีใจว่าลูกเพิ่นได้มีโอกาสได้เดินตามฝัน มีโอกาสได้ บอกง่ายๆ หาเลี้ยงครอบครัวนั่นล่ะค่ะ เด็กน้อยอายุเท่านี้ เลี้ยงปู่ย่าตายาย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วก็มีโอกาสตอบแทนผู้ให้ชีวิต ผู้ให้โอกาสอีก ซึ่งเป็นอีหยังที่หายากมาก ในวัยส่ำนี้ที่สิได้ตอบแทนบุญคุณคนนะคะ สำหรับน้องอ๊ะอายแล้ว ถือว่าโอกาสของน้องมาเร็วมาก เป็นเด็กน้อยที่มีโอกาส สำหรับบางคนนะคะ ผู้ใหญ่บางคนยังไม่มีโอกาส บางคนก็คิดว่า อ้าว เป็นหยังเด็กน้อยผู้นี้จั่งมีแต่คนฮัก จั่งมีแต่คนเมตตาแท้ ก็เบิ่งจากโตน้องอ๊ะอายโลดค่ะพี่น้อง น้องเป็นเด็กที่เบิ่งจั่งใดก็เบิ่งออกว่าน้องเป็นคนมีบุญค่ะพี่น้อง สำหรับยายสิทธิ์แล้ว ยายสิทธิ์บอกได้คำเดียวว่าเบิ่งยามใดคือ เด็กน้อยผู้นี้ แต่เฮาเห็นเฮาก็ฮักแหมพี่น้อง บ่รู้คือกันว่าเพิ่นมีเสน่ห์อิหยังในโต ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ตกหลุมรักไปหมด สำหรับความน่ารักของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ แล้วก็ออกมาชี้แจงให้แฟนคลับ FC บ่ต้องสงสัย แล้วก็บ่ต้องมาคอมเมนต์แบบนี้อีก ให้กำลังใจเด็กน้อยไปค่ะ บ่แม่นสิมาเฮ็ดให้เด็กน้อยที่ หาเลี้ยงครอบครัว ที่เพิ่นดิ้นรนเทิงเรียน เทิงเรียน เทิงร้อง เทิงเรียน เทิงทุกสิ่งทุกอย่าง ไผสิเฮ็ดได้ส่ำน้องค่ะ เป็นตาน่าอายที่สิมาว่าเด็กน้อยอายุส่ำนี้ เฮาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ควรสนับสนุนหรือว่าให้โอกาสสำหรับคนเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้เดินตามฝันนะคะ เป็นโอกาสเป็นกำลังใจให้พ่อแม่เอง หรือว่าปู่ย่าตายายเอง เห็นลูกเห็นหลานเจ้าของมีโอกาสหาเลี้ยง เว้าง่ายๆ เงินนี่เป็นปัจจัยหลักเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เงินนี่คือมาที่หนึ่งก่อน มีเงินคือ ถ้ามีเงินแล้วเฮาสามารถซ่อยเหลือได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซ่อยเหลือจุนเจือคนที่ให้โอกาสเฮา ซ่อยเหลือจุนเจือคนที่เคยให้ชีวิตเฮา นั่นก็คือเงินค่ะ ถ้ามีเงินแล้วทุกสิ่งอย่างก็ไปได้สวย น้องอ๊ะอายเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่สามารถหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวได้ เฮาก็สมควรที่สิให้โอกาสเด็กน้อยนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC มองไปไกลๆ ค่ะ มองว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะ สู้บ่ได้หลับบ่ได้นอน อ้าว ไหนสิไปเทิงเรียนเทิงรำ หายากพี่น้อง ให้โอกาสสนับสนุนลูกหลานไปเถอะค่ะ ให้โอกาสสนับสนุนไปค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มีความฝัน แล้วฝันของน้องกำลังสิเป็นจริง อยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ซอยกันหนุน ซอยกันเชียร์ ซอยกันซัพพอร์ตเด็กน้อยนะคะ ที่เดินตามฝันนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่แฟนคลับ FC ค่ะ บางคนสงสัยว่าพ่อแม่เพิ่นจักสิมาเอากลับมื้อใด จั่งซั้นจั่งซี้ โสเหล่กันนั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งบ่เป็นความจริง แค่โสเหล่กัน เฮาโสเหล่กันบ่จำเป็นต้องออกมาคอมเมนต์ให้คนเห็นดอกค่ะ นะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC คิดจักหน่อยหนึ่งก่อนสิคอมเมนต์อิหยังออกมานะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากให้พี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ